ยิงแอดวันละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็ได้ยอดขายนะคะหลักหมื่นนะคะ แบบลูกศิษย์โค้ชแอร์นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นลูกศิษย์ในคอร์สสอนยิงแอดทะลุยอดขายหลักล้านนะคะ แต่วันนี้โค้ชแอร์รู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ดูใน YouTube ที่ตอนนี้กำลังยิงแอด ไอ จี หรือขายของใน ไอ จี นะคะ โค้ชแอร์มาสรุปให้กับทุกคนนะคะ อ่าเป็นข้อๆเลยนะคะสำหรับข้อแรกเลยนะอ่าเลือกสินค้าอะไรนะคะโค้ชแอร์อยากจะแนะนำว่าสินค้าที่ขายดีที่สุดใน ไอ จี ก็จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับแฟชั่นนะคะเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า หรือ accessory ต่างๆนะคะ อันนี้โค้ชแอร์อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองกลับไปทำดูนะคะ เพราะว่าอันเนี้ย โค้ชบอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่โค้ชแอร์เช็คมานะคะที่ขายดีเลยเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นสินค้ากับแฟชั่นเอาเทคนิคที่โค้ชแอร์ให้ไปแล้วก็เอาไปทำเนี่ยส่วนมากจะจะปังเร็วมากกว่าสินค้าแบรนด์อื่น ถ้าเป็นสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยหรือสร้างแบรนด์สกินแคร์เนี่ยอันเนี้ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับกฎเยอะแล้วก็ before after เยอะแล้วก็ยิงแอดไปอาจจะโดนปิดบัญชี แล้วก็ใครที่ขายของแบรนด์เนมเนี่ยอันเนี้ยมันก็ขายได้ขายได้ง่ายขายได้ง่ายเลย เพราะว่าแบรนด์เนมเนี่ยเป็นที่ต้องการ ของตลาดอยู่แล้วแต่ถ้าสมมติวันนี้นะคะ คุณอยากจะมาขายของที่แบบว่าลงทุนน้อยแล้วก็สามารถได้ยอดทุกวันนะคะ ก็จะเป็นลูกศิษย์แบบลูกศิษย์โค้ชแอร์นะก็คือขายของเกี่ยวกับ accessory ต่างๆนะคะ ก็อันนี้โค้ชแอร์ก็แนะนำเลยนะ ส่วนข้อสองเลยนะก็คือก็พอเรารู้ว่าเราจะใช้สินค้าอะไรใช่ไหมคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยเอาสินค้าใน ไอ จี อันนั้นนะคะ ที่เราต้องการที่จะทำอ่าอย่างเช่นโค้ชแอร์ยกตัวอย่างนะคะ เป็นกระเป๋าอ่าเป็นแบรนด์กระเป๋านะคะ สมมติเราได้แบบที่เราต้องการแล้ว แล้วเราก็ไปดูนะคะ เอาแบบแบบนั้นนะ อ่ะเอาแบบแบบนั้นเนี่ยไปดูใน Pinterest นะคะ ถ้าใครที่วันนี้เนาะแบบว่าหากลัวเสียเวลาหานะโค้ชแอร์มีไอเดียก็คือให้เรานะคะเอาเอ่อรูปภาพของเรานะไปสแกนนะคะ แล้วเราก็จะขึ้นเลยว่าเอ้ยเนี่ยสินค้าที่ใกล้เคียงแบบที่ใกล้เคียงเนี่ยมันเป็นแบบไหนบ้าง เพราะว่าโค้ชจะบอกเลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะของคนใน ไอ จี เนี่ยจะเอาสินค้าใน Pinterest มาและเอามาขายใน ไอ จี ข้อสามนะที่โค้ชแอร์เห็นนะคะ พอเรามีสินค้าที่เป็นแฟชั่นและอันที่สองเนี่ยเรารู้ไอเดียแล้วว่าเราจะต่อยอดยังไงจากสิ่งที่มันมีนะคะ ข้อสามเลยเนี่ยก็คือให้เรามาวางแผนการทำคอนเทนต์นะคะ อันนี้สำคัญมากๆ โค้ชแอร์เนี่ยเป็นคนที่ทำแบรนด์อยู่โค้ชแอร์เนี่ยจะตั้งใจอ่ะอย่างเช่นโค้ชแอร์ยกตัวอย่างนะคะของแบรนด์ของโค้ชนะเป็นแบรนด์กระเป๋า handmade ใช่ไหมโค้ชแอร์จะวาง pattern ในการวางแผนเก้าช่องของโค้ชก่อน แต่ถ้าสมมติโค้ชจะบอกเทคนิคอย่างนี้ถ้าใครที่เป็นมือใหม่ที่มาเริ่มขายของใน ไอ จี เนี่ยโค้ชอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยพอเรา plan เก้าช่องแล้วนะคะในเก้าช่องเนี่ยเราต้องมีเก้าช่องที่แบบเปลี่ยนชีวิตเลยนะอันนี้คือโค้ชแอร์จะให้แบบว่าเป็นคู่มือให้กับลูกศิษย์ของนักเรียนของโค้ชแอร์แล้วปังกันทุกคนยิงแอดแล้วปังตลอดนะคะก็คือเราจะต้องมีรีวิว ในคอนเทนต์นั้นในเก้าช่องเราจะต้องมีรีวิวมีอินฟลูเอนเซอร์มีรีวิวลูกค้าแล้วก็มี mood and tone เราต้องมี how to แบบที่เก้าช่องที่โค้ชแอร์ขึ้นให้ไปนะคะอันนี้มันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะเวลาที่ยิงแอดไปเนี่ย ลูกค้าเนี่ยพอมาเห็นร้านเราเนี่ย คนใน ไอ จี เขาจะชอบส่องโปรไฟล์ร้านค้าถ้าวันนี้คุณใส่ใจแค่การยิงแอดอย่างเดียวแล้วคุณไม่ได้ใส่ใจในโปรไฟล์ของคุณเนี่ยเท่ากับคุณว่าคุณจะเสียเงินในการยิงแอดฟรีซึ่งคนส่วนมากใน ไอ จี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้เรียนกับโค้ชแอร์นะจะใช้วิธีการนี้อันนี้ก็ต้องบอกทุกคนไว้ก็คือถ้าวันนี้คุณขายไม่ดีนะคนชอบบ่นว่าขายไม่ดีขายไม่ดีขายไม่ดีเนี่ย เอา ไอ จี นะส่งมาให้แอดมินโค้ชดูแล้วแอดมินโค้ชก็ดูเป็นนะแอดมินโค้ชก็เช็คปุ๊บเนี่ยก็รู้เลยว่าทำไมเขาขายไม่ดีคืออันเนี้ยมันสำคัญมากๆเราจะต้องเช็คนะคะว่าก่อนที่เราจะยิงแอดเนี่ยหน้าร้าน ไอ จี ของเราพร้อมที่จะขายของหรือเปล่าพร้อมที่จะเก็บยอดลูกค้าหรือเปล่าถ้าวันนี้นะ ไอ จี เรายังไม่ดีให้หยุดก่อนให้คุณมานั่งทำให้ ไอ จี ของคุณแพงก่อนซึ่งอันเนี้ยโค้ชบอกเลยว่าคนยิงแอดใน ไอ จี พลาดเรื่องนี้มากๆมากๆเลยอันนี้คือโค้ชเลยอยากออกมาเตือนนะถ้าวันนี้อยากยิงแอดน้อยแล้วได้ผลลัพธ์เยอะต้องเอาเทคนิคคุณต้องลงทุนหน้าร้านของคุณลูกค้าใน ไอ จี เนี่ยไม่ได้เข้ามาหยิบจับสินค้าลูกค้าจะเสพจากการที่เขาดูดังนั้นเนี่ยเราต้องทำภาพไม่ใช่ภาพเกินจริงนะต้องทำภาพอย่างไรก็ได้ให้มันดูสวยคือลูกค้าเขาจะตัดสินจากการดู ลูกตาของเขาจะตัดสินจากการดูอันนี้มันสำคัญมากๆถ้าวันนี้คุณไม่ลงทุนในการทำเก้าช่องนะ ต่อให้เขาทัก inbox มาเขาก็ไม่ซื้อคุณอันนี้ต่อให้คุณยิงแอดไปเยอะขนาดไหนเขาก็ไม่ซื้อคุณนะคะอันนี้ต้องบอกทุกคนไว้ด้วยนะเพราะว่าลูกศิษย์ในคอร์สของโค้ชเนี่ยก็ ทำแล้วปังกันทุกคนแทบจะทุกคนเลยคือแบบเยอะมากๆก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะส่วนข้อ สี่โค้ชจะบอกเลยนะคะว่าเวลาที่เรายิงแอดเนี่ยใน ไอ จี เนี่ยสมมติเรามีงบน้อยอย่างเช่นลูกศิษย์โค้ชแอร์ยิงแอดวันละสามร้อยห้าสิบอยากให้ทุกคนเนี่ยซอยโพสต์ไปน้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้คือแต่ให้ยิงทุกวันยิงทุกวันยิงทุกวันแล้วก็ การยิงแอดมันคือการ test อะทุกคนถ้าแอดนี้นะไม่ปังนะอ่ะเราลองปรับมาเปลี่ยนไหมเราใช้กลุ่มเป้าหมายนี้อ่ะอันนี้เคยปังแต่โพสต์นี้ไม่เคยปังมันคือการ test แต่ถ้าโค้ชแอร์จะบอกว่าให้เรายิงแอดน้อย อันนี้มันจะดีไม่ต้องยิงแอดยิงแอดให้ไม่เกินนะโพสต์ละหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้จะปังมากๆนะคะอันนี้คือถ้าใครที่แบบว่า โค้ชต้องบอกก่อนว่าคนใน ไอ จี เนี่ยคือถ้าเทียบกับ ไอ จี กับ Facebook เนี่ยคนใน ไอ จี เนี่ยมีอยู่แค่สิบกว่าล้านเองประมาณสิบหก สิบ สิบห้า สิบหกล้านแต่คนใน Facebook เนี่ยมีอยู่เจ็ดสิบล้านถ้าวันนี้เรายิงแอดนะหากลุ่มเฉพาะของเราโค้ชเลยบอกว่าให้เราเนี่ยใช้งบน้อยเพิ่งตอนนี้โค้ชบอกเลยว่านักเรียนหลายๆคน test แล้วมัน work มากๆนะคะโอเคอันนี้โค้ชแอนเลยอยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะว่าถ้าใครที่วันนี้ขายของอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันขายไม่ดีมันขายไม่ได้ค่าแอดมันแพง สำคัญเลยหลักๆเลยให้คุณลองกลับไปเช็ค ไอ จี ของคุณดูแล้วคุณลองไปถามคนข้างๆเพื่อนของคุณนะถ้าเขาอะ แบบที่เขาไม่เคยรู้นะว่าคุณอะเคยขายของอยู่แล้วไปถามว่าถ้าเอ้ยถ้าเจอ ไอ จี ร้านนี้จะซื้อของหรือเปล่า ซึ่งถ้าลูกค้าหรือถ้าคนใกล้ตัวคุณบอกว่าอืมไม่ซื้อเนี่ยงั้นแสดงว่าคุณต้องถึงเวลาที่ต้องปรับเปลี่ยนร้านค้าใน ไอ จี ของคุณให้ดูแพงแล้วก็ดูดีนะคะแต่ถ้าใครนะคะที่สนใจว่าเฮ้ย ไม่อยากแบบลองผิดลองถูกและอยากจะลองถูกอย่างเดียวก็สามารถทัก ไลน์ โอ เอ ของโค้ชแอ้มาได้เลยนะคะตอนนี้โค้ชแอ้มีเป็นคอร์สในตำนานเลยต้องบอกเลยแบบเป็นคอร์สที่สอนมือใหม่แล้วปังกันแบบเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเป็นคอร์สสอนยิงแอดทะลุยอดขายหลักล้านราคาถ้าสมมติวันนี้มาลงพร้อม audit นะคะโค้ชแอจะมี audit ทุกเดือนนะเดือนละครั้งนะคะก็จะบอกเลยว่าเออเนี่ยจะเป็น audit ไว้ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นใกล้ๆช่วงสิ้นเดือนในหนึ่งเดือนโค้ชจะรวบรวมนักเรียนนะคะมา audit ครั้งหนึ่งโค้ชก็จะเช็คให้ว่าเอ้ยตอนนี้ ไอ จี ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคอนเทนต์เป็นยังไงบ้างนะคะก็ถ้าใครที่วันนี้ยังไม่มีงบประมาณนะก็สามารถดูในคอร์สนะคะใน YouTube ของโค้ชแอร์นะโค้ชแอร์มีพูดไว้เยอะมากๆเลยเรื่องเกี่ยวกับการทำหน้าร้านยังไงแต่งหน้าร้านยังไงยิงแอดยังไงนะคะถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามโค้ชแอร์ไว้นะคะไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ